สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาเล่าให้ฟังนะคะว่ามาประชุมที่ดาวอสเป็นยังไงบ้างคุยกับใครบ้างได้อะไรบ้างนะคะนี่ต้องจดมาด้วยเพราะว่าเข้าประชุมแบบไม่หยุดเลยนะคะ ก็เราได้มีคุยกับ DP World นะคะ Coca-Cola Astra Google Bayer นะคะ แล้วก็ AWS นะคะ แล้วก็ธีมของปีนี้ค่ะ คือธีม Collaboration for the Intelligent Age นะคะ ก็จริงๆเห็นสิ่งที่เห็นความคืบหน้ามากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของที่คุยกับ DP World ไปนะคะ เรื่องของ Land Bridge ค่ะ ก็อยู่ในขั้นตอนของการศึกษา แล้วก็ ต่อยอดจากปีที่แล้วที่ท่านนายกเศรษฐาได้มานะคะ ก็มีการคุยกันต่อเรื่องนี้ รอบนี้ที่มาก็มีการเซ็นสัญญานะคะ ทางการค้าเสรีในเรื่องของ EFTA ด้วยนะคะ ก็เป็นการเซ็นกับประเทศในยุโรป ซึ่งเราก็plan ที่จะเซ็นสัญญาเป็นของ EU เลยทั้ง EU เนี่ยภายในปีนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดประตูบานใหญ่ให้กับประเทศของเรานะคะ ได้มีการคุยเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องการทางการค้า ต่อประเทศทาง EU เพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็เป็นถือว่า เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไปอีกนานแสนนานค่ะ